สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Ned Bridges เป็นเรื่องราวของตำรวจรุ่นปู่ที่เขานั้นต้องออกจากงานราชการ แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้ตำรวจรุ่นใหม่ไม่สามารถสืบสวนคดีได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจึงต้องไปยืมความสามารถของตำรวจรุ่นปู่มาช่วย เพื่อจัดการกับเหตุการณ์อาชญากรที่กำลังเกิดขึ้นภายในเมือง และเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ตำรวจรุ่นใหญ่2คน พวกเขามีชื่อว่าแนทและโจ แนทและโจกำลังตามล่าสุดยอดอาชญากรคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเขามีชื่อว่าเทรเวอร์ โดยแนทตามล่าเจ้าคนนี้มากว่า 6 เดือนแล้ว และวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เขาเข้าใกล้มันมากที่สุด พวกเขาได้ขับรถไล่ตามมันไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับถนนที่มีรถติด แนทและโจจึงได้ตัดสินใจลงจากรถเพื่อที่จะถือปืนไปล่าพวกมัน แต่ลูกน้องของเทรเวอร์ก็ได้เห็นพวกพระเอก จึงได้มีเหตุการณ์ยิงประทะกันเกิดขึ้น เทรเวอร์และลูกน้องนั้นได้ลงรถและวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง แนทและโจก็ได้วิ่งตามล่าพวกมัน จนกระสุนปืนของพวกเขาพลาดไปโดนรถน้ำมัน และได้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ภายในเมือง ความเสียหายนั้นขยายไปประมาณ 2 ช่วงตึก แต่ยังไงซะผลงานในครั้งนี้พวกเขาก็สามารถจับตัวเทรเวอร์มาได้ และเมื่อพวกเขาทั้งสองคนกลับมาที่หน่วย SIU ซึ่งเป็นหน่วยของพวกเขา และแนทก็เป็นหัวหน้าของหน่วยนี้ ทั้งหน่วยก็ได้เข้ามาฉลองกับพวกเขา เพราะอาชญากรที่มีชื่อว่าเทรเวอร์ มันเป็นพ่อค้ายารายใหญ่และก็ได้สร้างความเสียหายให้กับเมืองเป็นอย่างมาก ลูกน้องของแนทที่มีชื่อว่าเอลลี่และฟิลลี่ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้เข้ามายินดีกับภารกิจครั้งนี้ที่สำเร็จด้วย แต่แล้วก็ได้มีตำรวจหญิงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าลีน่าได้เข้ามาหาแนท และเธอก็ได้มาบอกข่าวร้ายกับแนทว่า สิ่งที่แนทและโจทำวันนี้มันเกิดความเสียหายภายในเมือง และทางรัฐบาลจึงมีความเห็นว่าจะระงับหน้าที่ของทั้งสองคนลง และปลดทั้งสองคนออกจากราชการทำให้แนทและโจพวกเขานั้นเซ็งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก แต่พวกเขาก็ขัดคำสั่งไม่ได้ จนหนังได้ตัดภาพมาที่ 6 เดือนต่อมา แนทเขาได้อยู่อย่างสงบสงบของเขา และตอนนี้เขาก็กำลังตกปลาอยู่ ลีน่าจึงได้เข้ามาหาแนทหลังจากที่เขาโดนปลดประจำการมาแล้ว 6 เดือน ลีน่าได้มาบอกเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งซึ่งเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องภายในเมืองให้กับทางแนทได้รู้ ว่าคดีนี้พวกเธอนั้นตามสืบมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของฆาตกรเลยและไม่สามารถจับพวกมันได้ด้วย พวกเขาจึงได้ตั้งฉายาให้กับคดีนี้ว่าคดีฆาตกรรมพระอาทิตย์ตก และได้มาบอกกับแนทว่าคำสั่งปลดของแนทน่ะมันยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นลีน่าเธอจึงอยากขอให้แนทกลับไปช่วยทำงานคดีนี้หน่อย โดยให้แนทกลับไปทำงานที่หน่วยเดิมนั่นก็คือหน่วย SIU ซึ่งปัจจุบันหน่วยนี้มีหัวหน้าใหม่ที่มีชื่อว่าสตีเวน แน่นอนว่าแนทไม่ชอบสตีเวนเป็นอย่างมาก เพราะแนทนั้นมองว่าเจ้าสตีเวนน่ะมันมาแย่งตำแหน่งของแนทไป เพราะตำแหน่งหัวหน้า SIU มันควรจะเป็นของเขา แต่ด้วยความที่ลีน่านั้นขอทำให้แนทก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะยอมกลับไปทำงาน จากนั้นลีน่าก็ได้เข้ามาบอกกับสตีเวนต่อว่า แนทจะกลับมาทำงานที่หน่วยนี้ ซึ่งสตีเวนเมื่อได้ยินชื่อว่าแนทเขาก็เซ็งเป็นอย่างมาก เพราะเขาก็เกลียดแนทพอๆกับแนทที่เกลียดเขา เพราะแนทเป็นพวกที่ไม่ยอมฟังตามคำสั่ง และเป็นคนที่เล่นนอกแผนของทางตำรวจมาโดยตลอด สตีเวนจึงมองว่าชายคนนี้น่ะเป็นพวกที่ควบคุมยาก แต่ด้วยความที่มันเป็นคำสั่งของลีน่าทำให้แนทก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะยังไงซะแนทก็คือหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่จะทำการสืบสวนคดีฆาตกรรมนี้อยู่เขาจึงรับได้อยู่ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง เธอได้เดินเข้ามาและเข้าต่อสู้กับชายคนหนึ่ง ซึ่งการต่อสู้ของพวกเขาก็ถูกถ่ายทอดสด และคนที่กำลังดูอยู่ พวกเขาก็กำลังลงเดิมพันว่าใครกันแน่ที่จะชนะภายในคาสิโนแห่งหนึ่ง จนสุดท้ายฝ่ายที่เป็นคนชนะนั่นก็คือฝ่ายของหญิงสาวปริศนา จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แนท แนทเขาได้เข้ามาหาโจคู่หูเก่าของเขา ซึ่งตอนนี้โจเปิดร้านขายกัญชา กิจการของโจนั้นเป็นไปได้ด้วยดีมาก มีลูกค้าเข้ามาเป็นประจำ แนทจึงได้เข้าไปขอให้โจกลับมาเป็นคู่หูของเขาอีก ทีแรกโจนั้นก็ไม่ยอม แต่ด้วยความที่เห็นว่าเป็นเพื่อนเก่า โจจึงยอมกลับไปทำงานกับแนทชั่วคราว พวกเขาทั้งสองคนเดินทางมาที่หน่วย SIU ทันทีที่แนทและสตีเวนเจอกัน พวกเขาก็ได้พูดกวนกันทันที โชคดีที่ลีน่านั้นได้เข้ามาขัดจังหวะทั้งสองคน และก็ได้พูดเกี่ยวกับคดีต่อ พร้อมกับให้สตีเวนพาโจและแนททัวร์ชมออฟฟิศใหม่ ที่ทางสตีเวนเป็นคนออกแบบออฟฟิศใหม่ของทาง SIU เอง และแนะนำให้รู้จักกับโปรแกรมเมอร์สาวคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่าโคลอี โคลอีเป็นแฮกเกอร์และโปรแกรมเมอร์ประจำหน่วย ซึ่งเมื่อพวกเขาคุยกันไปเรื่อยๆ ทางแนทก็ได้ถามว่า แล้วตู้กดกาแฟที่เขาเคยทำไว้น่ะมันหายไปไหน ซึ่งสตีเวนก็ได้ย้ายออกไปแล้ว และตอนนี้เขาก็ทำเป็นคาเฟ่นมสดแทน แนทเขาจึงได้หัวเสียที่ไม่มีกาแฟกินและเดินออกไปจากออฟฟิศเพื่อหากาแฟสดๆกิน ส่วนโจก็ได้ถามกับโคลอีว่า แล้วเอลลี่และฟิลลี่ล่ะ เด็กสองคนที่เคยอยู่หน่วยพวกเขาน่ะตอนนี้ไปไหน โคลอีจึงบอกว่า พวกเขาได้ย้ายไปที่แผนกการสืบสวนการทุจริตทางธนาคาร โจจึงได้ขอเรียกตัวสองคนนั้นมาเพื่อดูภารกิจในครั้งนี้ และเมื่อพวกเขาได้รวมทีมจนครบหน้าแล้ว สตีเวนจึงได้อธิบายเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ทั้งหมดให้พวกเขาฟัง ว่าพวกเขาเจอศพที่ถูกฆ่าแต่ไม่รู้ว่าใครฆ่ามาหลายศพแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็พยายามตามสืบสวนแต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยอะไรเลย ลีน่าจึงได้มาขอให้ทางแนทและโจช่วยอยู่ตอนนี้ เพราะแนทและโจน่ะเป็นผู้ที่รู้ผังเมืองนี้ดี ด้วยฝีมือของทางแนทพวกเขาจึงมั่นใจว่าจะสามารถทำคดีนี้ได้ หลังจากที่สตีเวนอธิบายคดีจนจบแล้ว เขาก็ได้ขอออกไปหาหลักฐาน และก็ได้สั่งพวกพระเอกว่า ห้ามทำอะไรเด็ดขาดโดยที่เขานั้นไม่ได้สั่ง และเมื่อสตีเวนออกไป โคลอีเขาก็ได้บอกว่า ตอนนี้เจอผู้ตายรายใหม่ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับคดีนี้ พวกเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปทันที และในระหว่างทางที่กำลังเดินทางไป ทางแนทและโคอี้ก็ได้คุยกันเกี่ยวกับตัวของทางเทรเวอร์ว่าหนึ่งในคนที่ตายน่ะมันเป็นคนในองค์กรของเทรเวอร์ไม่แน่ว่าหลังจากที่เทรเวอร์มันออกมาจากคุกมันอาจจะทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในครั้งนี้ถึงแม้คดีฆาตกรรมกับตัวเทรเวอร์น่ะอาจจะไม่เกี่ยวกัน 100% แต่เราก็คุ้มค่าที่จะลองไปสืบกับตัวเทรเวอร์ก่อนนะและพอพวกเขาไปถึงที่เกิดเหตุและมันก็คือที่เกิดเหตุที่เดียวกันกับที่นักฆ่าสาวและชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นปริศนาทำการต่อสู้กันและถ่ายทอดสดพวกเขาได้เจอกับศพชายที่ตายและก็ได้คุยกันว่าในเมื่อคดีฆาตกรรมน่ะเราไม่รู้ว่าจะไปสืบจากที่ไหนนั้นเราก็ต้องเริ่มสืบจากเทรเวอร์ก่อนโดยเร็วๆนี้จะมีงานเลี้ยงของเทรเวอร์ที่เขาจัดขึ้นทันใดนั้นสตีเวนเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุและเขาก็ได้มาตำหนิทุกคนว่าเขาสั่งแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามทุกคนน่ะออกไปไหนจนกว่าเขาจะสั่งแถมการจะบุกเข้าไปภายในงานเลี้ยงของทางเทรเวอร์น่ะมันก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายและห้ามทำเด็ดขาดแต่สตีเวนเขาก็ไม่ฟังเขาสั่งให้โคอี้น่ะดำเนินการได้เลยโคอี้จึงได้แฮ็กระบบของทางเทรเวอร์เพื่อให้เพิ่มชื่อของทางแนทเข้าไปในระบบแขกและในที่สุดโคอี้และแนทก็ได้เข้าไปภายในงานเลี้ยงของเทรเวอร์แนทได้เข้าไปคุยกับเทรเวอร์เพื่อให้โคอี้นะเข้าไปแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์ของเทรเวอร์และเขาทั้งสองคนก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่พวกเขาทำได้ดีโดยทางโคอี้สามารถแฮ็กระบบคอมพิวเตอร์และเอาข้อมูลของคอมพิวเตอร์นั้นกลับมาได้ทันทีที่มาถึงศูนย์ของ FBI และ SIU แนทก็ได้ให้โคอี้นะไปถอดรหัสซะและทางแนทก็ได้มารับหน้ากับทางสตีเวนเพราะสตีเวนเข้ามาดุแนทว่าเขาได้รับเรื่องจากทนายของทางเทรเวอร์ว่าทางแนทนะบุกเข้าไปภายในงานเลี้ยงโดยที่เขาไม่ได้เชิญซึ่งนี่มันเป็นวิธีที่บุ่มบามมากสตีเวนมองว่าเราจะบุกไปแบบนั้นไม่ได้มันไม่เป็นแบบแผนเกินไปเดี๋ยวแผนเราจะเสียหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งเทรเวอร์นั้นเกี่ยวอะไรกับคดีฆาตกรรมหรือว่าแนทน่ะยังแค้นเทรเวอร์อยู่ตอนคดีตอนต้นเรื่องจนทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดมีปากเสียงกันและทั้งสองคนก็ได้เข้าไปต่อสู้กันต่อยหน้ากันไปมาจนทั้งสองคนได้ต่อยกันจนพอใจแล้วพวกโคลอี้จึงได้เรียกตัวทั้งสองคนไปดูข้อมูลที่เธอนั้นแฮกได้โดยรหัสและข้อมูลที่เธอแฮกได้ดูเหมือนว่าเทรเวอร์นั้นจะขนอะไรบางอย่างมาทางท่าเรือแต่ก่อนที่พวกเขาจะแฮกทางท่าเรือและก็ได้รู้ว่าพวกเขานั้นขนอะไรมาคอมพิวเตอร์ของทาง FBI และ SIU ก็ได้ถูกแฮกทำให้ลีน่านั้นต้องเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการของที่นี่และได้ขอโทรศัพท์พร้อมกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ของทุกคนภายในหน่วยมาให้หมดเพื่อตรวจสอบว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแฮกและข้อมูลพวกนี้มันออกไปจากไหนบ้างและกลายเป็นว่าศูนย์บัญชาการที่นี่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเพราะพวกเขาอาจถูกดักฟังได้ตลอดเวลาพวกเขาจึงได้ย้ายที่ทำงานมาที่ร้านขายกัญชาของโจแทนและพวกเขาก็ไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจสอบรหัสนี้ได้พวกเขาจึงได้เอารหัสที่พวกเขาได้มาเปิดเอกสารตรวจสอบดูว่าสินค้าที่ส่งมาทางเรือนั้นมันคืออะไรกันแน่และพวกเขาก็ได้เจอกับเรือลำหนึ่งซึ่งมันแปลกๆมันลงจอดที่ท่าเรือเมื่อ2วันก่อนแถมชื่อที่เป็นเจ้าของบริษัทเรือก็ยังเป็นชื่อบริษัทที่สมมุติขึ้นมาและที่ยิ่งกว่านั้นคนที่เป็นเจ้าของนั่นก็คือเทรเวอร์ทำให้สตีเวนนั้นออกหมายค้นเกี่ยวกับท่าเรือนั้นทันที และพวกเขาทั้ง 3 คนสตีเวนโจและแนทก็ได้เดินทางไปที่ท่าเรือ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบดูว่าพวกเทรเวอร์น่ะขนอะไรมากันแน่ และพวกเขาก็ได้พบว่าพวกเทรเวอร์น่ะขนกัญชามาเป็นจำนวนมาก พร้อมกับมาดูข้อมูลเพิ่มเติมที่พวกเขานั้นได้มาจากคอมพิวเตอร์ของเทรเวอร์และได้พบกับภาพถ่ายทางดาวเทียมหลายภาพ ซึ่งแต่ละภาพก็ประกอบไปด้วยโกดังมากมาย และก็สถานที่ต่างๆ และทุกสถานที่มันก็คือสถานที่ที่พวกเขานั้นเจอศพคนที่โดนฆาตกรรมทั้งหมดเลย มันเลยเป็นสิ่งที่บ่งชี้ให้พวกเขารู้ว่า การที่พวกเขาจับตัวเทรเวอร์ได้นั่นก็หมายความว่า พวกเขาอาจได้ข้อมูลเกี่ยวกับการฆาตกรรมพระอาทิตย์ตกด้วย เพราะมันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ที่เทรเวอร์มีภาพถ่ายสถานที่ ซึ่งมันตรงกับสถานที่ที่พวกเขานั้นเจอศพ พวกเขาจึงได้ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขานั้นเจอเบาะแสแรกเกี่ยวกับคดีนี้แล้ว เพียงแค่พวกเขาไปจับตัวเทรเวอร์มาและเค้นข้อมูลจากเทรเวอร์เพียงเท่านั้น พวกเขาก็จะได้รู้เรื่องแล้ว แต่ภายในข่าวดีข่าวร้ายก็ได้มาถึงพวกเขา พวกเขาได้รับแจ้งข่าวมาว่า ตอนนี้เทรเวอร์น่ะถูกแขวนคอและเขาก็ได้เสียชีวิต ดูจากรูปพรรณสันฐานแล้วมันอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เมื่อพวกเขาสืบเข้าไปลึกเข้าไปอีกก็ได้เจอว่านี่มันคือการฆาตกรรมทำให้เมื่อพวกพระเอกรู้เรื่องนี้เข้าพวกเขาก็ได้มืดแปดด้านอีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าพวกเขาไม่ไปหาข้อมูลจากคนนี้ และพวกเขาจะไปหาข้อมูลจากคนไหน แมทจึงได้เดินทางไปหาพ่อของเทรเวอร์เพื่อแจ้งข่าวร้ายกับพ่อของเขา พ่อของเทรเวอร์จึงได้ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าใครฆ่าลูกของเขา แนทจึงได้บอกว่าเขาให้คนสืบสวนมาแล้ว และก็ได้พบว่าดูเหมือนว่าจะเป็นแก๊งชาวจีนที่อยู่ภายในนั้น เมื่อแสดงความเสียใจกับพ่อของเทรเวอร์เสร็จ แนทโจและสตีเวนก็ได้เดินทางไปที่ย่านของไชน่าทาวน์เพื่อไปหาแก๊งหัวหน้าชาวจีนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเท็ดดี้และไปถามเรื่องการตายของเทรเวอร์เผื่อว่าเท็ดดี้นั้นจะรู้อะไรบ้าง เรื่องการตายของเทรเวอร์เท็ดดี้นั้นบอกว่าเขาไม่เกี่ยว แต่ดูเหมือนว่าเทรเวอร์นั้นจะเกี่ยวกับการพนันอะไรบางอย่าง ถึงแม้เท็ดดี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพนันทุกอย่างภายในเมืองนี้ก็ตาม แต่การพนันนี้ซึ่งเกมเกมนี้น่ะ มันเหนือกว่านั้นอีก มันเป็นการพนันเฉพาะกลุ่มคนพิเศษ ถึงขนาดว่าเท็ดดี้เองก็ไม่รู้เลยว่าการพนันครั้งนี้น่ะมันคืออะไรกันแน่ แต่ที่เท็ดดี้รู้นั่นก็คือสถานที่และเวลาการจัด พวกเขาจะจัดพนันกันอีกครั้งหนึ่งภายในคืนนี้ แนทจึงได้ขอให้ทางเท็ดดี้น่ะช่วยเอาเขาเข้าไปในงานพนันหน่อย เพราะถ้าแนทสามารถทลายการพนันครั้งนี้ได้ คนที่ได้ผลประโยชน์ทางอ้อมนั่นก็คือทางเท็ดดี้เอง เท็ดดี้เจ้าพ่อแห่งไชน่าทาวน์จึงได้ยอมช่วยแนทในการทำงานครั้งนี้ โดยเท็ดดี้ได้ให้เหรียญเหรียญหนึ่งมา ซึ่งเป็นเหรียญของการเข้างานพนัน และคนที่เหมาะที่สุดที่จะเข้าไปภายในงานนั่นก็คือเอลลี่ แนทจึงได้สั่งให้เอลลี่น่ะปลอมตัวเข้าไปภายในงาน เพื่อหาข้อมูลภายในงานนี้ โดยทางแนทและฟิลลี่นั้นจะรออยู่ข้างนอก และเมื่อเอลลี่เข้าไปภายในงาน เธอก็ต้องเจอกับการฉายภาพขนาดใหญ่ ซึ่งฉายภาพการต่อสู้อยู่ ในขณะที่เธอกำลังเดินเข้าไปใกล้ๆ ชายคนหนึ่งก็ได้ดึงแขนเธอเพื่อให้เธอน่ะไปเล่นพนันด้วย แต่เธอก็ไม่เล่นหลังจากที่เธอดูวิดีโอการฆ่าจบแล้ว เธอก็ได้เดินออกมาจากงานทันที แต่คนที่ชวนเธอเล่นพนัน พวกมันก็ได้ตามเธอมาและบังคับให้เธอไปเล่นด้วยกัน จนทำให้เอลลี่นั้นเกิดโมโหและก็ได้กระทืบพวกมันสองคนจนเละพร้อมกับมีชายคนหนึ่งเดินออกมาหาเอลลี่พร้อมกับถามเอลลี่ว่าเอลลี่นั้นรู้จักกับทางเท็ดดี้ได้ยังไงทำไมเอาเหรียญของเท็ดดี้มาได้เอลลี่จึงได้โกหกไปว่าพวกเธอนั้นรู้จักกันชายปริศนาคนนี้จึงได้ถามไปว่าแล้วถ้าผมต้องการให้คุณต่อสู้คุณจะยอมต่อสู้ไหมซึ่งเอลลี่จึงตอบว่าเธอนั้นจะต่อสู้เพราะดูเหมือนว่ามันก็น่าสนุกดีและเธอก็ยังได้สืบเรื่องข้อมูลของพวกมันด้วยว่าการต่อสู้นี้มันเป็นยังไงกันแน่และเมื่อเธอรับข้อเสนอที่จะต่อสู้ให้กับงานนี้เพื่อสืบข้อมูลแล้วเธอก็ได้กลับมาแจ้งข่าวกับพวกพระเอกทำให้ทางแนทและสตีเวนเดินทางไปหาเพื่อนเก่าของแนทคนหนึ่งซึ่งเป็นนักคอมพิวเตอร์เขาสามารถแฮ็กได้ทุกอย่างบนโลกนี้โดยเพื่อนเก่าของแนทคนนี้ก็มีชื่อว่าฮาฟแนทได้ขอให้ฮาฟตรวจสอบดูว่าเส้นทางทางการเงินที่พวกมันโอนไปน่ะโอนไปที่ไหนกันบ้างและเมื่อพวกเขารู้แล้วพวกเขาก็ได้มาตามหาตัวชายคนที่ทางเอลลี่เห็นภายในจอภาพและพวกเขาก็ได้ไปจับชายคนนี้มาได้ซึ่งชายคนนี้เป็นนักมวยเก่าทางตำรวจได้ลากชายคนนี้มาให้แนทและโจทำการสืบสวนโดยเขาได้บอกกับทั้งสองคนว่าในวันหนึ่งตอนที่เขานั้นยังอยู่ในร้านเหล้าก็ได้มีคนมาเสนอการต่อสู้ให้เขาโดยอันดับแรกพวกมันนั้นเสนอว่าให้คู่ต่อสู้นั้นเข้าโรงพยาบาลก็เป็นอันเสร็จสิ้นแต่ถ้าเขาทำให้คู่ต่อสู้ตายได้เขาจะได้รับเงินเพิ่มและถ้าเขาไม่ฆ่าคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ก็จะทำการฆ่าเขาเองฝั่งโจจึงได้ขู่ชายคนนี้ไปว่างั้นก็บอกเบอร์โทรศัพท์กับชื่อคนที่สั่งมาซะแต่ทันใดนั้นชายคนนี้ก็เกิดล้มฟุบลงที่โต๊ะและเขาก็ได้เสียชีวิตไปทันทีท่ามกลางความงงของทั้งสองคนและเมื่อโจเอาร่างของชายคนนี้ไปตรวจสอบหมอก็ได้พบว่าในสมองของชายคนนี้มีชิปอันเล็กๆอยู่ซึ่งชิปนี้มีผลต่อสมองโดยตรงพวกเขาจึงได้ไปขอให้ฮาร์ปนั้นมาช่วยดูว่าชิปนี้มันคืออะไรฮาร์ปจึงได้ตรวจสอบแล้วก็ได้บอกว่าชิปนี้น่ะคงฉีดเข้าไปทางกระแสเลือดและให้มุ่งตรงไปสู่สมองโดยชิปเล็กขนาดนาโนนี้สามารถควบคุมอารมณ์และทำให้ผู้ที่ได้รับชิปนั้นมีอารมณ์ความรุนแรงที่โหดร้ายแถมมันยังมีคำสั่งที่สามารถปลิดชีพคนทำให้หัวใจวายได้เฉียบพลันและชิปนี้แหละก็คือสาเหตุทำให้คนคนนี้นั้นเสียชีวิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าไอ้พวกที่ควบคุมเขาอยู่ซึ่งเป็นองค์กรที่เสนอการต่อสู้น่ะมันรู้แล้วว่าชายคนนี้โดนตำรวจจับมาจึงได้ฆ่าเขาทิ้งทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะไปตามสืบกับเอลลี่ต่อเพราะว่าวันนี้เป็นวันต่อสู้วันแรกของเอลลี่ที่ต่อสู้ให้กับพวกมันเอลลี่ได้ไปยืนรอพวกมันอยู่ที่สถานที่นัดเพื่อให้พวกมันมารับตัวของเธอไปเธอได้ติด GPS ที่ตัวเธอด้วยเพื่อให้พวกพระเอกนั้นสามารถไล่ตามได้หลังจากที่พวกมันรับตัวเธอไปแล้วพวกพระเอกก็ได้ขับรถตาม GPS แล้วก็ได้พบว่า GPS นั้นไปที่กองขยะและเมื่อพวกเขาค้นกองขยะก็ได้พบ GPS ที่ถูกทิ้งซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกมันค้นตัวเอลลี่จนเจอ GPS นี้และไม่แน่ว่าเธออาจจะตกอยู่ในอันตรายแล้วแนทจึงได้โทรหาฮาฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ฮาฟแฮกดาวเทียมแถวนี้จนหมดไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมของทางราชการหรือว่าดาวเทียมของนาซาให้แฮกให้หมดเพื่อเอากล้องวงจรปิดมาให้ได้ส่วนในฝั่งของเอลลี่เมื่อเธอถูกจับตัวมาแล้วก็ได้มีบอสของที่นี่เดินออกมาคุยกับเธอเรื่องที่ว่าพวกเขาเจอ GPS ในตัวเธอเอลลี่เธอจึงโกหกไปว่าแฟนของเธอน่ะขี้หึงจึงต้องติด GPS ที่เธอไว้ตลอดเวลา ทางบอสก็ไม่เชื่อและได้สั่งให้ลูกน้องน่ะฉีดยาเธอซะ และเมื่อฉีดยาเธอเสร็จก็เตรียมพร้อมเพื่อให้เธอนั้นไปต่อสู้ โดยพาเธอไปต่อสู้กับชายคนหนึ่งซึ่งร่างใหญ่มากๆ จากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น และบอสก็ได้เข้าไปภายในห้องควบคุม พร้อมกับฉายภาพเพื่อให้ทุกคนที่อยู่ในบ่อนนั้นเกิดพนันกัน และถ้าใครคนใดคนหนึ่งตายก็ให้เอาศพไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆ มันเลยเป็นที่มาของคดีฆาตกรรมที่พวกเขานั้นไม่สามารถจับตัวได้ เพราะมันอยู่เบื้องหลังการต่อสู้และการพนันครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้น เอลลี่เธอก็ได้เข้าต่อสู้กับชายร่างใหญ่คนนี้ ส่วนฝั่งของพวกพระเอกเขาก็ได้ตามเอลลี่มาจนถึงสถานที่นี้แล้วด้วยความช่วยเหลือของทางฮาฟพวกเขาได้ค่อยๆบุกเข้าไป จนทางแนทและสตีเวนสามารถเข้าไปภายในห้องต่อสู้ได้ และก็ได้เจอเอลลี่ที่กำลังโดนบีบคออยู่ สตีเวนจึงได้ใช้ปืนยิงชายคนนั้นที่กำลังบีบคอเอลลี่จนสามารถช่วยเธอได้ เอลลี่จึงรีบบอกพวกเขาว่าเธอนั้นโดนฉีดยาทำให้แนทรีบบอกสตีเวนพาเธอไปที่โรงพยาบาลของทางหน่วยซะ เพื่อให้รีบฟอกเลือดของเธอเพื่อเอาชิปบ้านั้นออกจากตัวเธอให้ได้ ส่วนในฝั่งของบอสเมื่อมันเห็นแล้วว่าพวกพระเอกนั้นสามารถบุกเข้ามาในการต่อสู้ได้ มันจึงสั่งให้ลูกน้องออกคำสั่งชิปเพื่อให้ฆ่าเอลลี่ซะ ส่วนตัวมันก็ได้รีบหนีออกไปจากที่นี่ ลูกน้องของมันจึงเริ่มปฏิบัติการทำการฆ่าเอลลี่และก็ได้โหลดข้อมูล ส่วนในฝั่งของแนทเขาก็ได้ไปหยิบขวานใหญ่มาอันนึงพร้อมกับตัดระบบไฟของที่นี่ทำให้คอมพิวเตอร์ของพวกมันนั้นหยุดลง และการทำงานของชิปมันก็ได้หยุดลงด้วยเช่นกันทำให้คำสั่งชิปส่งไปไม่ถึงเอลลี่แล้วเธอก็ไม่ได้ตาย จนในฝั่งของโจเข้ามาถึงห้องปฏิบัติการในครั้งนี้ และสามารถจับพวกมันได้ทั้งหมด ส่วนในฝั่งของบอสในขณะที่เขากำลังจะหนีออกไปจากที่นี่ เขาก็ได้เจอกับทางแนทที่กำลังนอนอยู่ เพราะว่าแนทน่ะหลังจากที่เขาทำลายระบบไฟ เขาก็ได้โดนแรงระเบิดกระแทกอย่างจัง บอสจึงได้เอาปืนออกมาเพื่อที่จะฆ่าแนทแต่ด้วยฝีมือระดับแนทเขาก็ได้เอาปืนซ่อนเอาไว้อีกทีหนึ่ง และเขาก็สามารถยิงบอสจนบอสนั้นเสียชีวิตลงไปในที่สุด และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถปิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ได้จนสำเร็จ และยังสามารถทำลายพนันอันโหดเหี้ยมอันนี้ลงไปได้ด้วย ถือว่าเป็นการกลับมาปิดคดีของนักสืบรุ่นเก่าอย่างแนทและโจ แล้วหลังจากที่พวกเขากลับมาที่หน่วย พวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่า ในเกมการต่อสู้ครั้งนี้และการพนันครั้งนี้น่ะมันมีเบื้องหลัง โดยเบื้องหลังของการต่อสู้ครั้งนี้ก็เพื่อที่จะทดสอบมนุษย์ซึ่งเป็นชิปข้อมูล คนที่อยู่เบื้องหลังต้องการที่จะสร้างสุดยอดทหาร โดยการเอาชิปเข้าไปฝังในตัวของมนุษย์ และให้เขาเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบ การฆ่าและการต่อสู้ที่ผ่านมาคือการทดสอบระบบของพวกเขา และคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้นั่นก็คือพ่อของเทเวอร์เพราะพ่อของเทเวอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับหน่วยทหารบางหน่วย และก็รู้จักกันดีว่าเขาน่ะเป็นเจ้าพ่อแห่งเทคโนโลยี และที่ FBI กับ SIU โดนแฮ็กนั่นก็คงเป็นฝีมือของพ่อเทเวอร์ เขากำลังพยายามทดสอบและสร้างทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่ เมื่อแนทรู้ดังนั้นเขาจึงได้พาสตีเวนเดินทางไปหาพ่อของเทรเวอร์ทันที เพื่อที่จะไปจับตัวพ่อของเทรเวอร์ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงบ้านของกาลิสันพ่อของเทเวอร์ ก็ได้มีตำรวจอยู่เต็มไปหมดแถมลีน่าก็ยังอยู่ที่นี่ด้วย และเธอก็ได้บอกกับพวกพระเอกว่า ตอนนี้ทางรัฐบาลกลางได้เข้ามาคุมตัวของทางกาลิสันแล้ว และเขาจะได้อยู่ในการดูแลของทางรัฐบาลกลางนั่นก็หมายความว่า พวกเขาไม่สามารถจับตัวพ่อของเทรเวอร์ได้ ทำให้พวกเขาต้องกลับไปด้วยความเซ็งๆ แต่สตีเวนก็ได้บอกกับแนทว่าเขาเห็นฝีมือของแนทแล้ว และทางหน่วยของเราน่ะก็คงต้องการคนแบบคุณ และสตีเวนจึงได้ขอให้แนทน่ะเข้าร่วมหน่วยของเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแนทก็ยอมตกลงที่จะกลับมาทำงานกับสตีเวนพร้อมกับกลับไปรับคู่หูของเขาโจอย่างเคย และทั้งแนทและโจก็ได้ออกปฏิบัติการกันอีกครั้งหนึ่ง และหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และในฝั่งของคะแนนเรื่องนี้ได้ IMDb ไปที่ 6 คะแนน แล้วถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงน้องขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ